สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแค่อยากเล่า วันนี้เราจะพาคุณไปไขปริศนาต้นกำเนิดของเทพผู้พิทักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสี่องค์ นั่นก็คือท้าวจตุโลกบาล เทพที่หลายคนรู้จักแค่ชื่อ แต่เรื่องราวกำเนิดของพวกท่านนั้นน่าสนใจกว่าที่คิดครับ ตามคติความเชื่อในไตรภูมิพระร่วง และคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเชื่อว่าโลกของเรานั้นถูกปกป้องโดยเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ ซึ่งแต่ละองค์ล้วนมีประวัติที่แตกต่างกันไป หนึ่ง ท้าวธตรฐ ทิศตะวันออก กำเนิดท้าวธตรฐมาจากตระกูลคนธรรพ์ครับ ตามตำนานเล่าว่าท่านเกิดจากเทวดาชั้นต่ำกว่าชั้นจาตุมหาราชิกา แต่มิได้เป็นใหญ่ จนเมื่อได้สร้างบุญบารมีจนเป็นใหญ่ในตระกูล คนธรรพ์จึงยกย่องให้ท่านขึ้นเป็นเทพผู้ปกครองทิศตะวันออก และได้รับตำแหน่งเป็นท้าวธตรฐครับ สอง ท้าววิรุฬหก ทิศใต้ กำเนิดท้าววิรุฬหกเป็นใหญ่ในเหล่ากุมภัณฑ์ ซึ่งเป็นเทวดาในกลุ่มยักษ์ที่มีหน้าตาดุร้าย แต่มีจิตใจดี ท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ดูแลทิศใต้ เพื่อคอยดูแลความเรียบร้อยของเหล่าบริวาร และปกป้องโลกมนุษย์จากเหล่ามารที่มาจากทิศใต้อีกด้วย สาม ท้าววิรูปักษ์ ทิศตะวันตก กำเนิดท่านเป็นผู้ปกครองพญานาคทั้งปวง ท้าววิรูปักษ์ถือว่าเป็นพญานาคที่กำเนิดจากการบำเพ็ญเพียรและมีบารมีสูง จนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทพผู้พิทักษ์ในทิศตะวันตก เพื่อคอยคุ้มครองโลกจากเหล่าอสูรที่มาจากทิศนั้นครับ สี่ ท้าวเวสสุวรรณ ทิศเหนือ กำเนิดท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในกลุ่มยักษ์ครับ แต่ท่านเป็นผู้บำเพ็ญเพียรจนได้รับพรจากพระพรหมให้มีสมบัติมากมาย และได้เป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดในโลก และมีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อย และปกป้องพระพุทธศาสนา จนได้รับตำแหน่งให้เป็นผู้ดูแลทิศเหนือ และมีชื่อเสียงในฐานะเทพผู้เป็นใหญ่ในหมู่ยักษ์ครับ จะเห็นได้ว่าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ไม่ได้เป็นเทพที่มีบารมีมาแต่กำเนิด แต่มาจากความพยายามและบารมีจากการสั่งสมความดีของตนเอง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่าการทำความดีนั้นสามารถนำพาชีวิตให้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดได้ นอกจากนี้การที่แต่ละท่านมาจากเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน ยังสะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลบนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน คุณจะเป็นใคร คุณก็สามารถสร้างความดีและมีคุณค่าให้กับโลกได้เช่นกันครับ